สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นพูดคุยในวันนี้ผมตั้ง ชื่อประเด็นไว้สั้นๆครับ ก็คือคำว่า อีแอบ นะครับ อีแอบ นั้นเป็นสำนวนไทย หมายถึงตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังในการปฏิบัติการต่างๆครับ อันนี้เป็นความหมายตามพจนานุกรมนะครับ ส่วน ในรายละเอียดครับ อีแอบมาจากคำพูดของใคร นะไปกล่าวหาใครไปว่าใครอยู่ในเรื่องราวอะไรครับ เดี๋ยวเราก็ไปคุยกันในรายละเอียดนะครับ สนทนาธรรมในวันนี้ ก็ หยิบเอาเรื่องของ คดีชั้น 14 รพ.ตำรวจมาพูดต่อนะครับ ช่วงนี้ครับนะคดีที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับ ก็กำลังถูกจับตา เป็นอย่างยิ่งครับนะ ก็เพราะว่ามันใกล้วันนะที่ปปช.ชุดใหญ่เนี่ยนะครับ จะได้นำเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการชุดใหญ่ของปปช.ซึ่งตามกำหนดนั้นเห็นว่าจะประชุมในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 นี้นะครับ ก็พอมันใกล้วันเข้ามาเนี่ยนะครับ คนไทยก็ ยิ่งจับตามองมากยิ่งขึ้นครับนะครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ มันก็มีข่าวนี้คือผมไม่ได้ยืนยันมันเป็นแค่ข่าวนะครับว่าปปช.นั้นอาจจะเลื่อนวันประชุมจากวันที่ 18 ซึ่งเป็นวันพุธ มาเป็นวันจันทร์ที่ 16 นี้ก็ได้นะครับ ด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ที่ประชาชนเขาให้ความสนใจและจับจ้องมองดูเนี่ยนะครับ เพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่จะ บ่งชี้ให้เห็นถึงว่าความยุติธรรมนะครับ นะ มันยังคงมีเหลืออยู่หรือไม่ในประเทศนี้ครับ นะฮะหรือเป็นเครื่องที่ชี้ให้เห็นว่านะครับอำนาจของศาลนะครับ ที่ได้ตัดสินไปแล้วนั้นได้ถูกนำไปปฏิบัติอย่างครบถ้วนหรือไม่ หรือมีใครละเลยคำสั่งศาลหรือไม่นั่นเองนะครับ เรื่องนี้คนก็ให้ความสนใจมากครับ ยิ่งมันมีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีออกมา ข่าวไม่ดีดังกล่าวนั้นก็มี2เรื่องนะครับ ผมเรียกเป็นข่าวก็แล้วกันนะ ข่าวปูดก็ได้ครับ ก็คือข่าวที่ไม่ได้มีหลักฐานยืนยันแต่ประการใด แต่คำ เรียกว่าอะไรครับ คำพูดโบราณไทยนั้นบอกว่าถ้าไม่มีมูลสุนัขไม่ขี้ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถึงแม้มันจะเป็นข่าวปูดก็ตามแต่นะครับ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะมองข้ามได้นะครับ ข่าวปูดเรื่องแรกก็คือมีข่าวว่า คณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ซึ่งตอนนี้มี6คนเหลือ6คนนะครับ ก็หมดวาระไปแล้ว3คนใน9คนนะครับใน6คนนั้นมีอยู่คนหนึ่งนะครับซึ่ง ได้รับอานิสงส์จาก ผู้มีอำนาจ นะในการให้ความช่วยเหลือให้กับลูกของคนคนนี้ไปทำงานที่ปตท.นี่ก็เป็นข่าวปูดนะ พอใกล้ๆวันที่ปปช.ชุดใหญ่จะมีการประชุมกันคือวันพุธนี้มันก็มีข่าวปูดออกมาอีกทีนึงครับ นะก็ ท่านต้องฟังหูไว้หูนะครับใช้สติในการพิจารณา ข่าวปูดคราวนี้บอกว่ามีคณะกรรมการปปช.ถึง3คนนะครับ ที่ถูกเคลมไปเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นข่าวปูดนะซึ่งเราก็ฟังไว้ครับแล้วก็รอดูว่า ในการพิจารณาของคณะกรรมการปปช.ชุดนี้ซึ่งมี6คนเนี่ยนะครับผลการพิจารณามันจะออกมาเป็นอย่างไรครับแล้วค่อยนำมาประกอบกันครับว่าไอ้ข่าวปูดนั้นมันมีแนวโน้มมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นจริงตามข่าวนั้นหรือไม่นะครับ ครับ สาเหตุที่มันมีข่าวว่าปปช.จะเลื่อนการประชุมจากวันพุธที่18 ธันวามาเป็นวันจันทร์ที่16 ธันวาเนี่ยนะครับเพราะว่ามันก็มีข้อมูลอันนี้ข่าวยืนยันนะครับว่า ได้มีบรรดา big name นะ big name ที่เข้าไปพูดคุยกันที่ร้านอาหารในโรงแรมแห่งหนึ่งครับก็ประกอบไปด้วยบุคคลหลายฝ่ายแต่ว่าเป็นคนที่คนไทยรู้จักมักจีกันดีทั้งนั้นครับ และเขาก็เป็นห่วงเนื่องจากข่าวปูดที่ผมได้พูดไปแหละครับเป็นห่วงว่าปปช.นั้นจะ ได้รับแรงกดดันนะครับ มากมายนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะไปให้กำลังใจกับปปช.ซึ่งตามกำหนดนั้นก็เห็นว่าจะไปวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะครับพร้อมทั้งมีคณะบุคคลที่เข้าไปยื่นเรื่องไว้กับปปช.นั้นจะไปทวงถามความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลมั้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าการที่จะมีบุคคลที่เป็นที่รู้จักกันดีในทางสังคมนั้น ยกนะขบวนการไปให้กำลังใจปปช.นั้นปปช.จะอาจจะกลัวหรือเปล่าหรือไม่กลัวครับนะก็อาจจะเป็นเหตุก็ได้ครับที่ทำให้ปปช.นั้นเลื่อนการประชุมจาก 18 ขึ้นมาเป็นวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับผมอยากจะได้ ตอกย้ำ นะหรือ ส่งสัญญาณไปยังปปช.ทั้ง 6 ท่าน ท่านอย่าลืมนะครับว่าที่มาที่ไปของท่านนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ คณะกรรมการปปช.นั้นนะครับก็ ถูกพิจารณาคัดเลือกโดยสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็ นะนำขึ้นทูลเกล้า นะเพื่อให้พระมหากษัตริย์นั้นทรงแต่งตั้ง ก็แต่งตั้งตาม ข้อเสนอหรือตามคำแนะนำของสมาชิกวุฒิสภานั่นแหละครับ เพราะนั้นจึงถือว่าคนที่จะเป็นคณะกรรมการปปช.นั้นก็ต้องเป็นคนที่มีเกียรตินะครับ นะเพราะว่าพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนะครับ ตามคำแนะนำนะของสมาชิกวุฒิสภา ที่สำคัญก็คือนะครับ คนที่จะเป็นปปช.ได้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีคุณสมบัติสูงพอสมควรนะครับเพราะว่าต้องเข้ามาทำหน้าที่ในการที่จะดูแลเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบเรื่องของการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ของบรรดา ข้าราชการทั้งข้าราชการการเมืองแล้วก็ข้าราชการทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ก็ตั้งคุณสมบัติไว้สูงพอๆกับคนที่เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายก หรือไปทำหน้าที่เกี่ยวกับความยุติธรรมนะครับ ก็คือคนที่จะเป็นคณะกรรมการปปช.ได้นั้น จะต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และสุจริตอันเป็นที่ประจักษ์ครับ เพราะนั้นการมีข่าวเรื่องของข่าวปูดที่ผมพูดมาเมื่อตอนต้นนั้นนะครับมันจึงกระเทือนปปช.อย่างมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดข่าวปูดนั้นมันเป็นข่าวจริงขึ้นมานั้นท่านกำลังจะทำในสิ่งที่ สังคมเขา คลางแคลงว่าท่านมีความซื่อสัตย์สุจริตอันเป็นที่ประจักษ์หรือไม่นะครับ ครับเรื่องนี้ก็นำมาพูดคุยกันไว้เป็นเรื่องสนทนาธรรม นะครับ ครับเราก็เข้าไป คุยกันในประเด็นที่ผมตั้งไว้ครับอีแอบครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับพจนานุกรมนั้นให้ความหมายของคำว่าอีแอบว่าเป็นสำนวนไทย หมายถึงตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังในการปฏิบัติการต่างๆสั้นๆแค่นี้ครับ เรื่องอีแอบเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ มันเกิดขึ้นมานะจากการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ได้จัดให้มีการสัมมนานะครับสัมมนาพรรคโดย ไปจัดที่ โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับที่หัวหินเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้เชิญคุณทักษิณ ไปเป็นวิทยากร นะฮะพูดคุยกับบรรดา รัฐมนตรีสสของพรรคเพื่อไทยหรือที่มีคนอื่นอยู่ด้วยที่ผมไม่ทราบเพราะไม่ได้ตามไปดูด้วยเนี่ยนะครับ ครับ ในการพูดนะของคุณทักษิณในวันนั้นนะผมก็หยิบเอาบางท่อนบางตอนมานะครับนะคุณทักษิณพูดว่านะครับ2 วันก่อนที่จะมีการนำ พระราชกำหนดเกี่ยวกับ มาตรการทางภาษีระหว่างประเทศเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็ปรากฏว่ามีบางพรรค นะมีบางพรรค อาจจะหมายถึงว่ามีรัฐมนตรีจากบางพรรคเนี่ยนะครับ หลบนะหรือลาป่วย นะครับไม่ได้เข้าร่วมประชุมพิจารณาด้วยครับ คุณทักษิณบอกว่าอย่างเนี้ยนะครับมันไม่ใช่เลือดสุพรรณ นะคือถ้าเลือดสุพรรณนั้นก็มาด้วยกันก็ไปด้วยกันทำนองอย่างนั้นแหละครับอย่างนี้ไม่ใช่เลือดสุพรรณครับ ถ้าไม่อยากอยู่ก็บอก นะฮะ ห้ามหนีนะอย่างนี้นะครับ นะ ถ้าหนีก็ให้ส่งใบลาออกมาด้วยนะครับ นะคุณทักษิณนั้นเป็นคนเกลียดพวกอีแอบครับ ไม่ชอบคนที่ไม่ตรงไปตรงมาคือเกลียดพวกอีแอบแล้วก็ชอบนะการกระทำที่ตรงไปตรงมานะครับอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่นี่เป็นการโพสต์โค้ดคำ ข้อความสั้นๆนะมันก็มีคำว่าอีแอบอยู่ในข้อความที่ผมได้พูดถึงเมื่อครู่นี้นะครับ ทีนี้คำว่าอีแอบเนี่ยนะครับถ้าพูดโดยชาวบ้านทั่วๆไป นะมันก็คงจะไม่มีใครให้ความสนใจนะครับแต่ว่าคำพูดคำนี้มันออกมาจากปากของคุณทักษิณครับนะซึ่งอดีตนั้นเคยเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่ได้รับความนิยมจากประชาชนค่อนข้างสูงมาในอดีตนะครับเพราะนั้นเมื่อคำพูดนี้หลุดออกมาจากปากของคุณทักษิณนะครับ มันก็เลย น่าสนใจครับ น่าสนใจครับ คุณทักษิณบอกว่าคุณทักษิณไม่ชอบพวกอีแอบ นะครับหมายความว่าไงครับ หมายความว่าคุณทักษิณเนี่ยนะเกลียดนะ คนที่ ทำอะไรก็ตามเนี่ยโดยไม่ได้เปิดเผยตัวตนของคนของตนเองนะครับ นี่คือความหมายอย่างนั้นใช่ไหมครับนะแล้วก็ คนที่ไม่เปิดเผยตัวเองนั้นคือแอบอยู่ข้างหลัง นะการจะทำอะไรก็ตามแต่ครับแต่ว่าคนคนนั้นเป็นตัวการใหญ่ นะแอบอยู่ข้างหลังการกระทำทั้งหมดโดยไม่ได้เปิดเผยตัวตน อันนี้ผมขยายความเล็กน้อยนะครับ คุณทักษิณเนี่ยนะครับ พูดอย่างนี้นะครับ มันก็เหมือนกับ การขว้างงูไม่พ้นคอครับ หรือ นะเหมือนกับ คำพังเพยไทยที่บอกว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองนะครับเพราะว่าเมื่อผมกลับไป ศึกษา เรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณทักษิณเคยทำมาในอดีตนี่นะครับ ตั้งแต่ต้นเลยครับตั้งแต่หลังจากที่คุณทักษิณถูกทำรัฐประหารเมื่อปี 2549 นะมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมว่า สิ่งที่คุณทักษิณทำนั้น มันก็น่าสนใจนะครับมันจะเข้ากรณีนะของการกระทำของ อีแอบ หรือไม่ครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับแล้วทุกท่านก็พิจารณาไตร่ตรองด้วยดุลพินิจของท่านเองแล้วกันนะครับ ครับเรื่องแรกครับ หลังจากที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับถูกทำรัฐประหารเมื่อปี 2549 นะครับ คุณทักษิณนั้นก็ เรียกว่าหนีก็ได้นะครับไปพำนักอยู่ต่างประเทศคือหนีคดีนะครับนะแต่ว่าตัวคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศครับแต่บรรดาแนวร่วมหรือคนที่เขายังชื่นชมตัวคุณทักษิณนะครับนะซึ่งก็คือ นปช.หรือแนวร่วมนปช.เนี่ยนะครับก็ยังมีการเคลื่อนไหว อย่างต่อเนื่องอยู่ในประเทศไทยนะครับการเคลื่อนไหวนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็น เรื่องของการ เดินขบวนการตั้งเวทีปราศัยนะครับนะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีอยู่อย่างต่อเนื่องครับ นะจนกระทั่งมาถึง การเดินขบวนตั้งเวทีปราศัยใหญ่เมื่อปี 2553 ครับ จนกระทั่งเกิดการปราบปรามโดยการใช้อาวุธจริงมีคนเสื้อแดงเสียชีวิตเกือบ100 คนนะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บกว่าน่าจะเป็น 2,000 กว่าคนเนี่ยนะครับ การกระทำอย่างนี้นะครับหรือการดำเนินการอย่างนี้นะครับ แม้จะเป็นการกระทำที่บรรดาแกนนำที่ออกมา ดำเนินการนั้นนะบอกว่าเป็นการเรียกร้องความยุติธรรม นะก็ตามแต่ครับแต่ว่ามันก็ต้องมีการสนับสนุนถูกไหมครับ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณเรื่องของความคิดเห็นอะไรต่างๆเหล่านี้ครับเพราะว่าก็ต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนพอสมควรนะครับงบประมาณนั้นส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากบรรดาประชาชนที่เขา เห็นด้วยก็อาจจะสมทบไปแต่ก็คงจะไม่มากมายที่จะใช้เป็นค่าอาหารค่ายานพาหนะค่ารถค่าอะไรต่างๆที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเพราะว่าผู้คนเป็นจำนวนมากด้วยกันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับ ผมถามนะครับว่าอย่างนี้ครับ คนที่อยู่เบื้องหลังของการกระทำเช่นนี้นะครับ ใช่ อีแอบหรือไม่ และใครที่อยู่เบื้องหลังครับผมจะไม่พูดนะครับว่าใคร แต่ผมคิดว่า ทุกท่านที่ฟังผม พูดอยู่ในขณะนี้ย่อมวิเคราะห์ได้ครับว่าใครครับที่อยู่เบื้องหลังของการดำเนินการต่างๆที่ผมได้พูดมานี้ครับใครอยู่เบื้องหลังคนนั้นก็ ต้องเป็น อีแอบ ใช่ไหมครับ ครับเรื่องที่2ครับนะ คุณทักษิณเนี่ยนะครับ ก็ ถูกศาลตัดสินนะครับ ลงโทษจำคุก 8 ปีครับ แล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษไป 7 ปี ก็เหลือต้องติดคุก 1 ปีครับ นะคุณทักษิณเดินทางกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2566 ก็ไปรายงานตัวที่ศาลยืนยันตัวตนของตัวเองนะครับ จากนั้นก็มาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ แต่อยู่ที่นี่นะไม่นานนักก็ถูกส่งตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ที่ห้อง VVIP แล้วก็นะครับอ้างว่าได้อยู่ที่นี่เป็นเวลายาวนานถึง 180 วัน นะครับจนมีคนไปร้องกับกสม.ศึกษา แล้วก็รายงานออกเผยแพร่ต่อสาธารณชนส่งไปให้ปปช.ด้วยนะครับ ซึ่งการดำเนินการต่างๆเหล่านี้นะครับนะตั้งแต่คุณทักษิณกลับเข้ามาประเทศไทยจนถึงวันที่คุณทักษิณ นะไปพักโทษที่บ้านจันทร์ส่องหล้า มันต้องมี คนดำเนินการ คนสั่งการคนดำเนินการนะครับไม่ใช่อยู่ๆนั้นจะเป็นการตัดสินใจของเรือนจำพิเศษกรุงเทพ นะของโรงพยาบาลตำรวจนะ แต่เพียงอย่างเดียวครับ มันต้องมีคนสั่งการและคนสั่งการนั้นต้องมีอำนาจครับ นะ คนที่สั่งการต้องมีอำนาจเพราะฉะนั้นใครสั่งการคนนั้นก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังนะการดำเนินการในทุกๆกรณีทุกๆอย่างของเรื่องนี้ครับก็คือ อีแอบ นั่นเองใช่ไหมครับ และผมก็บอกว่าเรื่องนี้คนไทยก็คาดเดาได้ไม่ยากใช่ไหมครับว่าใครที่อยู่เบื้องหลังใครที่จะมีอำนาจพอที่จะสั่งการให้มีการดำเนินการอย่างนี้ได้ครับ ครับเรื่องที่3ครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับหลังการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 ก็ได้สสเป็นอันดับ2ครับรองจากพรรคก้าวไกล เพราะฉะนั้นก็ถือว่าพรรคก้าวไกลนั้นได้รับใบอนุญาตจากประชาชนให้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครับสองพรรคนี้ก็จับมือกันถูกไหมครับ นะสัญญาการทำ MOU ด้วยกันว่าจะจับมือกันไว้อย่างนี้ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ แต่อยู่มาไม่นานครับ พรรคเพื่อไทยก็สะบัดมือออกจากพรรคก้าวไกลหันไปจับมือกับพรรคข้ามขั้วซึ่งเคยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มีคุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็เรียกว่า ตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว นะครับ ตั้งรัฐบาลข้ามขั้วครับ ยอมที่จะทนถูกเรียกว่าประนามจากประชาชน นะครับ ถูกด่าก็มีนะครับแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร no สน no care ครับ นอกจากนี้ยังได้มีการประสานกับ เรียกว่า ขั้วเก่า เพราะว่าถ้าไม่ประสานนั้นก็ยากที่จะ แต่งตั้ง นะให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพราะต้องอาศัยมือของสมาชิกวุฒิสภา ผมเชื่อโดยสุจริตใจครับว่ามีการประสานหรือเรียกว่าดีลกันแน่นอนครับ นะจนกระทั่งคุณเศรษฐานั้นได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ ในนามของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ครั้งแรกครับ ผมถามว่าการดำเนินการต่างๆเหล่านี้การตัดสินใจต่างๆเหล่านี้นะตั้งแต่การสะบัดมือออกจากพรรคก้าวไกลไปจับมือกับพรรคข้ามขั้วตั้งรัฐบาลประสานกับ กลุ่มเก่าขั้วเก่าผลักดันคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ต้องมีคนตัดสินใจ และมีคนสั่งการ นะครับ แล้วใครล่ะครับที่เป็นคนตัดสินใจสั่งการในเรื่องนี้ คนไทยรู้ดีไหม พรรคเพื่อไทยจะบอกไหม ว่าตัดสินใจโดยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเองโดยคุณแพทองธาร โดยคุณหมอชลน่านในขณะนั้นหรืออย่างไรครับ ผมว่าเรื่องนี้นะครับ นะอมพระมาพูดเขาก็ไม่เชื่อครับ ว่าคุณหมอชลน่านนั้นจะเป็นคนตัดสินใจเองในฐานะของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นครับ เขาไม่เชื่อนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ตัดสินใจดำเนินการต่างๆเหล่านี้ ก็คืออีแอบใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็บอกว่าคนไทยรู้ดีครับว่าใครที่เป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องนี้นะครับครับเรื่องที่4ครับตัวอย่างที่4ครับ ก็หลังจากที่คุณเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งนายกตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับก็มีการเชิญบรรดาหัวหน้าพรรค นะหรือตัวแทนของพรรคที่เคยร่วมงาน กับคุณเศรษฐาไปประชุมที่บ้านจันทร์สองหล้า นายว่าเพื่อที่จะเสนอชื่อนายกที่จะมาทำงานแทนคุณเศรษฐาครับในเบื้องต้นก็ได้คุณชัยเกษมแต่ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นคุณแพทองธารซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กของคุณทักษิณนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการของการแถลงข่าวเพื่อสร้างความมั่นคงนะเชิญบรรดา ตัวแทนหัวหน้าพรรคการเมืองที่ จะร่วมกันเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับมาแถลงข่าวร่วมกันนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจมัดมือชกหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี จนกระทั่งได้คุณแพทองธารนะครับมาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมถามว่า กระบวนการต่างๆที่ผมเล่ามานั้นนะครับใครเป็นคนสั่งการ ใครเป็นคนตัดสินใจ นะฮะเชิญบรรดาหัวหน้าพรรคมาคุยกันที่บ้านจันทร์สองล่า นะฮะใครเป็นคนนะครับประสานหรือดำเนินการให้มี จะเอาพรรคไหนมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลบ้าง นะครับจะเอาพรรคไหนออกบ้างนะครับหรือการที่จะโหวตในสภานั้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ใครเป็นผู้ดำเนินการใครเป็นผู้สั่งการ นะครับก็แน่นอนครับก็ต้องได้คนที่เป็นผู้มีอำนาจ นะครับ แล้วก็ใครเป็นผู้มีอำนาจนั้นผมว่าคนไทยรู้จักกันดีนะครับ นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งครับนะคนที่ทำอย่างนี้ก็คือบรรดาก็ต้องถือว่าเป็นอีแอบเหมือนกันนะครับนะต้องถือว่าเป็นอีแอบเหมือนกันนะครับ หรือเอาอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ครับ นะหลังจากที่ คุณแพทองธารได้ขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะครับ นะผมก็เคยวิพากษ์วิจารณ์ถึงคุณสมบัติของนายกแพทองธารว่าต้นทุนของนายกเนี่ยที่จะนำมาใช้ในการเป็นนายกเนี่ยมันยังมีน้อยครับคือมีต้นทุนนะแต่มันน้อย ยังไม่ผ่านการสะสมไม่มีประสบการณ์นู่นนี่ต่างๆมากมายแต่ก็ถูกนะครับผลักดันให้เป็นนายกจนได้ครับ เมื่อเป็นนายกแล้วนะครับมีครม.แล้วการตัดสินใจเลือกครม.นั้นผมก็บอกว่ามันคงไม่ใช่ การตัดสินใจของนายกแพทองธารคนเดียวมันต้องมีบุคคลอื่น นะครับ ที่เป็นอีแอบอยู่ข้างหลังครับ แล้วก็ตลอดเวลาของการทำหน้าที่ของนายกแพทองธารนั้นมันก็เป็นที่ประจักษ์ถูกไหมครับว่ามันมีอีแอบที่คอยกำกับบทคอยดูแลคอยทำนู่นทำนี่ให้เพราะรู้ว่ายังไงคุณแพทองธารก็อยู่คนเดียวได้ลำบาก นะครับผมถามว่าคนที่ทำหน้าที่อย่างนี้คนไทยรู้กันดีไหมว่าเป็นใครครับ รู้ดีครับ นะ ก็คือ คนคนนั้นแหละครับ แล้วก็เป็นอีแอบเหมือนกันแล้วก็เป็นมาโดยตลอดด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ครับเพราะฉะนั้น นี่คือตัวอย่างนะครับที่จะ ชี้ให้เห็นว่านะครับ มันมีพฤติกรรมของการกระทำนะครับที่น่าสงสัย ว่าคนที่กระทำ เรื่องราวต่างๆที่ผมพูดมานั้นนะครับมีพฤติกรรมของการกระทำที่อาจจะถูกเรียกว่าเป็นอีแอบหรือไม่ครับ นะแล้วคนคนนั้นนะก็ ผมไม่ต้องพูดชื่อก็ได้เพราะว่าผมบอกแล้วว่าคนไทยนั้นรู้จักกันดีนะครับ ครับ เรื่องอย่างนี้นะครับนะอีแอบที่กระทำการนะในเรื่องต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยซึ่งอาจจะหมายถึงคุณทักษิณก็ได้นะ อาจจะหมายถึงคุณทักษิณก็ได้แต่ผมก็ไม่อยากจะไป ปักปรำอย่างนั้นครับก็ให้ สังคมนั้นวิพากษ์วิจารณ์ตัดสินเอาเองก็แล้วกันนะครับ ก็มันก็เหมือนกับว่า เป็นการกระทำที่ เรียกว่าอะไรครับเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง ก็คืออยากจะ ได้มือจากพรรคร่วมรัฐบาลแต่ก็ตำหนิติเตียนนะครับ การกระทำของพรรคร่วมรัฐบาลมาโดยตลอดนะครับ นะก็เข้าข่ายเกลียด ตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงครับหรือ อาจจะเข้ากับคำพังเพยไทยที่บอกว่า ว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองไปว่าเขาเป็นพวกอีแอบครับมันก็มองตัวเองบ้างเหมือนกันใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ ได้กระทำมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้มันเข้าข่าย ของคนที่เป็นอีแอบหรือไม่นะครับ หรือเรียกว่าขว้างงูไม่พ้นคอครับไปว่าเขาเนี่ยครับว่าเป็นอีแอบนั้นสุดท้ายเลยเนี่ยงูก็อาจจะกลับมารัดคอตัวเองได้ครับเพราะว่าตัวเองก็มีการกระทำที่เข้าข่ายกลายเป็นอีแอบเช่นเดียวกันนะครับ ครับ คุณทักษิณเนี่ยนะครับแน่นอนครับ ชัดเจนเป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำนะครับ นะ มันก็เหมือนกับว่าคุณทักษิณกำลังทำตัวเป็นผู้จัดการรัฐบาลนะ ผมวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าทำหลายสิ่งหลายอย่างครับ นะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่อำนาจของคุณทักษิณ ไม่ใช่หน้าที่ของคุณทักษิณเพราะว่าศาลมีคำพิพากษาแล้วว่าห้ามคุณทักษิณนั้น ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง แต่ว่าคุณทักษิณก็โนสนโนแคร์ละครับไม่สนใจครับอยากจะทำอะไรก็ทำบางเรื่องก็ทำอย่างเปิดเผยบางเรื่องก็ทำอย่างลับๆทำลับๆก็คืออีแอบนั่นแหละถูกไหมครับแต่ว่าสังคมนะเขารู้แต่เขาไม่พูดหรืออาจจะพูดก็ได้สำหรับคนบางคนที่เขาไม่ได้ ให้ความสนใจนะ ว่า คุณทักษิณจะว่าอย่างไงเขาก็พูดนะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ ค่อนข้างจะ เรียกว่าแปลกประหลาด นะโกลาหลนะครับ สิ่งที่คุณทักษิณทำเนี่ยนะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณทักษิณนั้นกำลังทำตัวเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเองด้วยซ้ำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการที่จะไปใช้คำพูดนะตำหนิติเตียนรัฐมนตรีของพรรคร่วมรัฐบาลที่อาจจะมีความจำเป็นไม่สามารถเข้าร่วมประชุมครม.ได้นะครับว่าเป็นพวกอีแอบ นะครับนะไม่มาร่วมประชุมเนี่ยนะครับผมว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นการใช้คำพูดที่เกินเลยไปหรือไม่ครับเพราะว่าเขาไม่ใช่คนในพรรคเพื่อไทย ต่อให้เป็นคนในพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณก็ไม่มีอำนาจครับเพราะคุณทักษิณไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย นะครับไม่ได้เป็นสมาชิกนะ แล้วก็กฎหมายห้ามด้วยนะครับก็ไม่น่าที่จะไปใช้คำพูดอย่างนี้กับ บรรดารัฐมนตรีที่ เป็นคนของพรรคร่วมรัฐบาลได้ครับ และผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะ กับการที่จะแต่ละพรรคนะซึ่งถึงไม่ได้เป็นพรรคร่วมแต่ก็มีสิทธิ์มี โอกาสที่จะไม่เห็นด้วยกับบางเรื่องที่แกนนำในการตั้งรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยดำเนินการอยู่ก็ได้ครับ เมื่อไม่เห็นด้วยโดยมารยาทเขาอาจจะหลีกเลี่ยงไม่มาประชุมก็ได้ นะครับมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับเพราะว่าบางทีไม่ได้หมายความว่าพรรคเพื่อไทยจะทำอะไรพรรคร่วมก็ต้องเฮตามทุกสิ่งทุกอย่างไปใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่แกนนำ ในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยจะทำเนี่ยนะครับมันเกิดผิดพลาดขึ้นมาแล้วพรรคร่วมเนี่ยก็เรียกว่าเอาเลือดสุพรรณนะมาด้วยกันก็ไปด้วยกันครับมาสุดท้ายเลยเนี่ยมันก็อาจจะพากันตกเหวตกทะเลไปได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับครับเรื่องนี้ก็เอามาพูดเล่าสู่กันฟังนะครับ อย่าเที่ยวได้ไปกล่าวหาคนอื่นเขานะครับว่าเขาเป็นอีแอบครับมันก็ต้องดูว่าเขามีเหตุผลหรือมีความจำเป็นอย่างไรและควรหรือไม่ควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ คุณทักษิณนะครับ อำนาจก็ไม่มีครับ หน้าที่ก็ไม่ใช่ แต่ก็ยังไปใช้คำพูดอย่างนี้กับรัฐมนตรีของพรรคร่วมรัฐบาลอีกนะครับมันก็เลยทำให้เกิดผลกระทบที่ตามมานะในการที่จะมาร่วมกันทำหน้าที่เป็นรัฐบาลบริหารประเทศต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับครับคลิปนี้ก็ยาวนิดหนึ่งครับเดิมจะพูดไม่ยาวนักแต่ว่าเนื่องจากว่าผมให้ความสนใจนะกับคำว่า อีแอบ เป็นกรณีพิเศษครับก็เลยจะ มีอธิบายยาวสักนิดหนึ่งครับครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ